ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรนั้นนะครับ เมื่อตกลงกันแล้วและศาลมีคำสั่งให้ชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรแล้วต่อมานะครับในภายหลังจะสามารถเพิ่มหรือลดได้หรือไม่นะครับ ซึ่งคำตอบนะครับก็สามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับ โดยนะครับศาลจะต้องดูจากพฤติการต่างๆนะครับ ผู้ให้ว่ามีเพิ่มขึ้นนะครับ มีภาระเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็คือเมื่อศาลมีคำสั่งให้ชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรไปแล้ว หากต่อมาในภายหลังนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ สามารถแสดงให้ศาลเห็นได้ว่า รายได้นะครับ เปลี่ยนแปลงไปนะครับว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือมีภาระหน้าที่ต่างๆครับ ก็สามารถ ร้องขอต่อศาลให้เห็นได้นะครับว่าเปลี่ยนแปลงไปนะครับ หรือว่า บุตรผู้เยาว์นะครับที่ต้องใช้เงินในการเรียนสูงขึ้นนะครับ ใช้เงินค่าเทอมมากขึ้นไม่พอขึ้นนะครับศาลก็จะสั่งแก้ไข หรือปรับปรุงนะครับ เรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูให้เพิ่มขึ้นหรือลดลงได้นะครับ ซึ่งมีฎีกาดังนี้นะครับที่ศาลได้ตัดสินไว้นะครับว่าการกำหนดค่าอุปการะเลี้ยงดูตามกฎหมาย ให้คำนึงถึงความสามารถของผู้มีหน้าที่ต้องให้ ก็คือว่า ดูถึงฐานะของผู้รับและพฤติการแห่งคดี เมื่อศาลมีคำสั่งให้ชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรไปแล้ว หากต่อมานะครับ มีพฤติการสามารถแสดงให้ศาลเห็นได้ว่า รายได้หรือฐานะของผู้ให้นะครับ เปลี่ยนแปลงไป หรือผู้เยาว์เรียนสูงขึ้นศาลจะสั่งแก้ไขเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูเพิ่มขึ้นอีกก็ได้